미친 거 아니야. 오늘 밤 미치려고 작정한 놈들이야. 오늘만 미치도록 달리잔 말이야. 이야, 이야. 미친 거 아니야. 이야, 이야. 미친
เย้ มาแล้วเรารอรายการนี้ตั้งนานเนี่ยจะมาทีเราเหนื่อยเหลือเกิน
ต้องให้คนดูรอเราไม่ใช่เรารอดิเออ
อ๋อเหรอตีก่อน
สวัสดีค่ะ
Welcome สู่รายการ You Fighting น้องเสิร์ชและป้าปัวกลับมาเหมือนเดิม
You Fighting น่าเกลียดมากอะ
อุ้ยตายแล้วเพิ่งเห็นชุด
อะไรเออฟรุ้งฟริ้ง
คุณครูเหรอ นั่นสอนโรงเรียนไหนอะ
ฮะ
โรงเรียนโรงเรียนโคกอิงสูงเหรอ
อะไรโคอีสุ
โรงเรียนบ้านโคกอิงสูงโอเคฮะเราเริ่มต้นดีกว่าฮะเรื่องราวของสิ่งที่น่าสนใจนะครับกับเทรนด์ดีกว่า
จ๋า ค่ะ อืม
เทรนด์เรื่องแอปนี่สำคัญมากหลายคนชอบโหลดแอปโหลดเอิร์โดยเฉพาะคนที่มีความรัก
อืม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  อันดับที่ ห้า ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนมีคู่คนไหนโสดเล่นไม่ได้นะจ๊ะ
ในเรื่องหนึ่งแอปเนี่ย
ฮะ
อีกหนึ่งแอป
แอปนี้ชื่อว่า Between
Between ระหว่างหรือว่าซึ่งกันและกัน
เออระหว่างระหว่างมาอย่าให้มีช่องว่างระหว่างเรานี
ระหว่างนะฮะคือต้องบอกว่าแอปนี้นะฮะทันทีที่คุณโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยและครั้งแรกที่คุณเปิดเข้าไปในแอปนี้
่ ค่ะ อืม อืม
เขาจะให้คุณ regis
อือฮึ
regis ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองและแฟนหรือว่าคนที่คุณรัก
อืม ตายแล้ว
หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนและเรื่องเรื่องมันจะส่งลิงก์ถึงกัน
เออ ค่ะ
และทันใดนั้นถ้าคนรู้ใจของคุณเปิดมือถือก็จะเห็นว่ามีการส่งมา
อา เออ ไอ้ยะ
และเรื่องเรื่องนะแอปที่ว่านี้นะมันสามารถที่จะแบบเป็นกล่องความทรงจำเก็บภาพเก็บข้อมูลหรือว่าบันทึกที่ทำร่วมกันระหว่างเราสองคน
ค่ะ อา ค่ะ มีแกลเลอรีระหว่างเราเออเก๋ๆหรือว่าจะเก็บข้อมูลเรื่องการแชตเก็บเก็บรูปถ่ายเก็บได้หมด
ใช่ดีจุง แต่อย่างที่ไม่ควรเก็บ
คือ
คลิปไม่ควรเก็บนะคะ
ทำไมอะ
มาบอกเอ้ยเรามีอะไรที่มันผูกพันกันควรเก็บไหมคะคุณ
ไม่ควรถ่ายมากกว่าเออ
ประเจิดประเจ้อไปหน่อย
ไม่ควรถ่ายมากกว่านะคะเออ
นะ นะฮะอ่ะก็ถ้าใครยังคิดว่าอยากจะมีกล่องความทรงจำดีๆ
ค่ะ
กับคนที่สำคัญ
เออๆๆ
แอปนี้ไม่น่ามองข้าม
พี่เสิร์ชพูดดูตะกุกตะกักดูติดขัดเนอะคนไม่มีคู่ก็เป็นอย่างเงี้ยน่าสงสารจังเลยอะอ่ะขยับมานะคะกับสิ่งที่น้องต้องรู้อันดับที่สี่ของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเรื่องของเทรนด์อีกแล
แน่น่ะ ครับ ก็เป็นแฟ้ชั่นนะ
ว ใช่พี่เสิร์ชขาปกติแล้วเนี่ยพี่เสิร์ช
พี่ไม่ใส่
กำลังจะถามเลยอะ
ไม่ใส่
ว่าออกจากบ้านนี่ใส่ถุงน่องบ้างไหมอะ
พี่ชอบใส่ไอ้ไอ้ถุงสะโพกเพราะตรงไอ้ตรงนี้สะโพกอะไรวะ
ขยับฮะ ไม่ใช่กายเฮ้ยแปลกมากอะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ ถุงน่องอุ้ยน่ากลัว
อันนี้เป็นถุงน่องหรือว่าถุงเท้าลายต่างๆ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
เฮ้ย ถ้าดูผ่านเหมือนแบบแมงวันตอมอ่ะ
เหมือนเออมดไต่อ่ะ อันนี้ลายอะไรอ่ะ
ลายกระดูก
อ๋อแมวขูดแมวข
ลาย เอาแมวควรู
ด เออ อันนี้ก็แบบเหมือนสีหกลงมา
เฮ้ย พี่ว่าถ้าใส่ในบ้านเราดูเก๋นะ
เก๋เซแต่บ้านเราเป็นเมืองร้อนถุงเท้าลายปลาฉลามคาบข้อเท้าอ่ะ
เออไปรับมาต่อรับมาขายด้วย ลำบากไปป้าแนน
เอ้ย เก๋อ่ะ
เก๋เก๋เก๋
อันนี้ของประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศนั้นแหละ
ฮะ
จริงๆ
อันนี้เป็นแนวว่าน่าจะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ว่าไอเดียมันดีเนาะ
ใช่
ทำไมเราไม่คิดนี่ก่อนวะ
อุ้ยอันนี้เคยเห็น นี่เป็นถุงน่องนะคะ
ครับ
ก็เป็นลายเหมือนแบบว่ามีคนมาชักใยอุ้ย
วันนี้หน้าแนนน่ะ
เท้าเท้าสัตว์ถุงน่องเก๋ๆอะ
เหรอ พี่มองแบบสีชมพูหน้าเหมือนแนนเลยอ่ะ
แรง
อันนี้เป็นแบบว่าสตรอเบอรี่
ลายซูชิ
เราซูชิเก๋วะ
ดูไงเป็นสตรอเบอรี่เนี่ย อารมณ์เสียอันนี้ลายกระดูก
ขวามือ
เอ
อ๋อ
อ เก๋จังเลยอ่
ไม่เก๋ว่ะ
คือเราใส่ถุงน่องหรือถุงเท้าแบบนี้คนจะฉงนว่าอะไรจะใส่อะไรอ่ะไม่เหมือนใครอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้
อุ้ยนี่เก๋อันนี้เก๋
ชอบอันนี้
เออเออเก๋ดีอ่ะ
เออ
ต้องหาใส่ละ
อยากได้เออนี่น่ากลัวเป็นเส้นเลือดไงเออน่ากลัวอันนี้ไปแต่งในงานแฟนซีวันแบบฮาโลวีน
จริงๆนะฮะ โอเค
อันนี้เหมือนแบบเดินแล้วเลอะขี้โคลนขี้โคลนดีใส่น่อง
ดูดูทรงมกอะแนน
ดูเหมือนเดินตลาดแล้วขี้โคลนดีใส่น่อง
นะฮะ
오늘 밤 미치려고 작정한 놈들이.